สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์มังกร ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ องค์เพชรภัทรนาคานาคราช อาจารย์น้องไนซ์ นิรมิตเทวาจุติ ปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวัน โดยอาจารย์น้องไนซ์และพ่อนก ในชีวิตประจำวัน นอกจากการทำงานแล้ว เราสามารถปฏิบัติธรรม โดยเดินทางสายกลาง ไม่หย่อนยานจนไม่ก้าวหน้า และไม่ตึงจนเกิดความเครียด น้องสอนให้คุณพ่อทำสมาธิจากความเพลิดเพลิน สบายไม่หวังผลว่าจะได้อะไร ไม่หวังว่าอยากจะเห็นอะไร ทุกอย่างเรียบง่าย เริ่มจากการสวดมนต์ ระลึกถึงพระพุทธองค์ พุทธานุสติ เมื่อสวดมนต์แล้วจิตเริ่มนิ่ง อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ มาร่วมอนุโมทนาบุญกันกับเรา แล้วเริ่มนั่งสมาธิ ทำจิตอย่างเพลิดเพลิน กำหนดลมหายใจเข้าออก พุทโธ วงเล็บ สบายสบาย ไม่ตึงเครียด เหมือนเรากำลังเห็นใบไม้ ไหว เมื่อต้องลม ไม่ใช่การขย่มให้ใบไม้ไหว เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้ว ให้น้อมจิตเข้าไปพิจารณา หลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเรื่องราวต่างๆ จึงจะเกิดปัญญา จะเห็นได้ว่าสิ่งที่น้องไนซ์แนะนำไม่มีการส่งจิตออกนอก การน้อมจิตเข้าไปพิจารณาเหมือนเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ไม่ใช่วิชาประวัติศาสตร์ ฝึกเช่นนี้เป็นประจำทุกวันทุกวัน จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวัน ไม่นานนักจิตก็จะมีการพัฒนาขึ้น วงเล็บ ธรรมะคือธรรมชาติง่ายๆ ทุกคนก็ทำได้ ส่วนการบรรเทาวิบากกรรมนั้น กรรมแก้ไม่ได้ แต่เราสามารถทำให้กรรมตามไม่ทันได้ โดยการทำความดี สั่งสมบุญบารมีให้มาก จนกรรมนั้นตามไม่ทัน นิรมิตเทวาจุติ องค์เพชรภัทรนาคานาคราช อาจารย์น้องไนซ์ นิรมิตเทวาจุติ เมื่อสมาชิกมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนในการปฏิบัติธรรม ต่อกรณีการฝึกสมาธิในจิตปุถุชนหรือบุคคลทั่วไป ที่มุ่งเน้นการใช้ชีวิตประจำวันมาถือเป็นการฝึกสมาธิปฏิบัติธรรมแทนการวิปัสสนากรรมฐาน ดังข้อความตามโพสต์ด้านล่าง แม่นกพูดว่าได้เข้ามาชี้แจงแก่สมาชิกตามที่อาจารย์น้องไนซ์ได้บอกไว้ดังนี้ บางคลิปที่สมาชิกนำมาเผยแพร่เป็นสอนไม่ตรงกับแนวทางของน้องไนซ์ อันเป็นแนวทางขององค์พระสักยะ ที่น้องไนซ์นำมาถ่ายทอดสู่สมาชิกค่ะ บางคลิปให้เน้นการใช้สติในชีวิตประจำวันไม่ต้องวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งอันนี้ไม่ใช่แนวทางของน้องไนซ์แน่นอน แนวทางของน้องไนซ์คือ ให้เน้นในเรื่องของปัญญาที่จะเกิดในขณะน้อมจิตพิจารณา ซึ่งจิตปุถุชนอย่างพวกเราก็ต้องวิปัสสนากรรมฐาน อย่าริอาจหรือบังอาจไปเทียบขั้นกับท่านท่านที่จิตเหนือกว่าพวกเราเลยค่ะ เพราะท่านจะทำได้ทุกขณะจิตในทุกอริยบท ซึ่งน้องไนซ์จะบอกว่า สอนแบบนั้นไม่ได้ เพราะผู้ที่ปฏิบัติใหม่จะแปลความกันผิดไป จนเกิดการเข้าใจว่า ไม่ต้องวิปัสสนากรรมฐานก็นิพพานได้ น้องไนซ์บอกว่า การจะเดินไปถึงนิพพานต้องใช้ปัญญารู้เท่าทัน จึงดับก่อนเกิดเหตุ จนวางจิตอยู่เหนือเหตุ แต่การได้ซึ่งสตินั้นก็คือ การเกิดเหตุแล้ว ไม่ให้เหตุนั้นบานปลายค่ะ เช่น เมื่อขณะวิปัสสนากรรมฐาน เมื่อจิตเราฟุ้งซ่าน น้องให้น้อมจิตพิจารณาในสิ่งที่ฟุ้งค่ะ แต่ไม่ได้ให้ดึงจิตกลับแล้วข่มไว้ น้องไนซ์บอกว่า ซึ่งตรงนี้ถ้าเราน้อมจิตพิจารณาจนเกิดเป็นปัญญา เราจะไม่ฟุ้งซ่านในเรื่องนี้ ซ้ำอีก โดยจิตเกิดซึ่งปัญญา ในทางกลับกัน หากเราดึงจิตกลับ เมื่อข่มจิตไว้ เรื่องเดิมที่จะเกิดขึ้นมาให้เราฟุ้งซ่านอีก น้องบอกว่านี่คือสิ่งแตกต่างระหว่างปัญญาและสติค่ะ พอดีน้องตอบไปอาบน้ำไป จึงได้คำตอบมาทีละนิด สมาชิกเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งเลยค่ะ สาธุ ขอบคุณสำหรับความเมตตาค่ะ ทำให้เข้าใจและสามารถแยกแยะคำว่าสติและปัญญาได้เข้าใจมากขึ้น นิรมิตเทวาจุติ องค์เพชรภัทรนาคานคราช อาจารย์น้องไนซ์นิรมิตเทวาจุติ ชีวิตตกต่ำจนบางครั้งอยากฆ่าตัวตาย ปุจฉา ถาม ขอรบกวนน้องไนซ์สักหนึ่งข้อได้ไหม ตลอดชีวิตผ่านมา ขยันทำบุญ ขยันสวดมนต์ภาวนา แต่ทำไมชีวิตทำอะไรถึงติดขัดไปหมด ทุกวันนี้ท้อกับชีวิต ชีวิตเหมือนจะดี แต่ก็มาตกแบบสุดๆ จนบางครั้งคิดอยากฆ่าตัวตาย วิสัชนา ตอบโดยน้องไนซ์นิรมิต สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ปกติ เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องเจอไม่แตกต่างกัน การสวดมนต์เพียงอย่างเดียว ไม่พอจะต้องมานั่งสมาธิเพื่อให้เกิดสติปัญญาและแนวทางในการแก้ไขปัญหา ในขณะเดียวกัน คนที่มีบุญบารมีมาจากอดีตชาติและมาเสริมต่อในภพชาติปัจจุบัน เมื่อเกิดเหตุการณ์ตรงนี้มักจะมีหนทางที่นำพาให้เขาสามารถยืนอยู่ต่อได้ ให้กลับไปถามตัวเองว่าเราทำมากพอแล้วหรือยัง ไขธรรม น้องไนซ์นิรมิต เด็กชายอายุหกขวบ บันทึกและกล่าวความ คุณแม่นก นิรมิตเทวาจุติ องค์เพชรภัทรนาคานาคราช อาจารย์น้องไนซ์นิรมิตเทวาจุติ รู้สึกเฉยๆ น้องไนซ์บอกว่าการเจริญปัญญานั้น เราไม่ต้องการเพียงการรู้เฉยๆ หากเพียงรู้เฉยๆ ไม่พิจารณาลงลึกถึงเหตุที่เกิด จะเดินสู่การละและดับได้เยี่ยงใด สมาชิกก็ถามว่า ขอโอกาสเรียนถามน้องไนท์ค่ะ ผลการปฏิบัติตอนนี้คือตามรู้ในสภาวะทั้งสองข้างค่ะ ข้างจิตตัวรู้ที่มันว่าง ไม่มีอะไรเลย กับข้างขันธ์ห้าที่มันยังทำหน้าที่อยู่ ได้ยินธรรมะเรื่องธรรมิกราชของน้องน่ะ จึงได้สะดุดใจ ตอนนั่งสมาธิเห็นแสงสีทองพุ่งสว่างไสวขึ้นข้างหน้า จึงได้สงสัยในธรรมเสมือนห่วงโซ่ที่ไม่มีปลาย และองค์ธรรมสันตโรจะต้องฝึกปฏิบัติอย่างไร จึงทำได้หรือไม่ ขอความเมตตาแนะนำด้วยค่ะ ขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ แม่นกก็พูดว่าน้องไนซ์ให้น้อมจิตเข้าไปพิจารณาถึงอารมณ์ว่ามีกี่รูปแบบค่ะ สมาชิกก็ถามว่าน้องให้พิจารณาว่าอารมณ์มีกี่รูปแบบ ดิฉันขอตอบว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นตามผัสสะทั้งหลายที่จรมาไม่ว่าจะส่งผลให้จิต มันสุขหรือมันทุกข์ มันก็เป็นแค่ธรรมชาติที่เกิดแล้วดับเหมือนกัน ตอบว่ารูปแบบเดียวค่ะ ส่วนผู้ที่อยู่เหนืออารมณ์ ก็เพียงแค่รู้เฉยๆ รู้แล้ว ละเป็นอัตโนมัติ จึงเป็นผู้ว่างจากอะไรอะไร ถึงตรงนี้ มันเหมือนไม่รู้จะทำอะไร เพื่ออะไรคะ ขอน้องเมตตาชี้แนะว่าถูกผิดประการใด ที่เกี่ยวกับธรรมสันตโรค่ะ สาธุค่ะ แม่นกก็พูดว่า น้องไนซ์ตอบว่า อารมณ์นั้นเมื่อมาปะทะนั้น หาใช่มีเพียงรูปแบบเดียว อารมณ์นั้นมีทุกข์มีสุข เมื่อเรารู้เท่าทัน จึงจะเข้าสู่การวางเฉยได้ คำว่าธรรมชาติที่ท่านเอ่ยถึงนั้น เราปล่อยให้มันดับเมื่อมีอารมณ์เข้ามา และเมื่อความคิดว่ามันคือธรรมชาติไม่ใช่การใช้ปัญญา ไตร่ตรองเป็นการแก้ที่ปลายเหตุ แต่สิ่งที่เราบอกให้น้อมจิตเข้าไปพิจารณานั้น คือการฝึกให้รู้ ถึงเหตุก่อนเกิด เมื่อรู้จึงละและดับก่อนเกิด อันนี้น่ะ ถึงจะเรียกว่าเกิดปัญญา ธรรมะของพระพุทธองค์นั้น ท่านฝึกให้เราเรียนรู้มิใช่การหมายจำหลักการ น้องไนซ์บอกว่า การเจริญปัญญานั้น เราไม่ต้องการเพียงการรู้เฉยๆ หากเพียงรู้เฉยๆ ไม่พิจารณาลงลึกถึงเหตุที่เกิด จะเดินสู่การละและดับได้เยี่ยงใดเช่น ท่านมองเห็นสีส้ม ท่านก็เพียงรู้ว่าคือสีส้ม แต่ถ้าท่านมองลงไปให้ลึกกว่านั้น ท่านจะหาคำตอบว่าสีส้มเกิดจากสีใด มามิกซ์กัน การฝึกจากการเรียนรู้นั้น คือการปล่อยให้จิตพิจารณาโดยไม่กำหนดกรอบให้จิตพิจารณาตามความคิด มิเช่นนั้น เมื่อท่านเห็นแสงสีทอง พุ่งสว่างอยู่ข้างหน้า ท่านจึงไม่รู้ว่าควรจะนำจิตตามแสงสีทองนั้น เพื่อไปเรียนรู้ค้นหาที่มาของแสงเพื่อเป็นการพัฒนาของจิตในลำดับถัดไป นิรมิตเทวาจุติ